อยากกินขนมหวาน อยากกินคุกกี้ อยากกินเค้ก อยากกินโดนัท
เหรอ
สตรอเบอรี่
อยากกินขนาดนั้นเลยเหรอลูก
ใช่
ใช่หรือ
ใช่
แม่ว่าเห็นหนุ่มตัวขาวข้างนอกมากกว่ามั้ง
อะไรเนี่ยแม่
น้องเธอจิ มองหน้าแม่แล้วก็ตอนแรกมาเดินมาสะกิด พอเดินมาสะกิดเสร็จ แล้วก็เรียกแม่ แล้วก็ไปนั่งอยู่หน้าร้าน แล้วก็นั่งมองหน้าแม่อยู่อย่างเงี้ย แล้วแม่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาอะไร
อยากกินพาสต้า
โอ้ มันสิอ้วน มันสิหุ่นบ่ดีเด้ลูก
อ้วนแล้ว